เฮียคะท้าวเวสสุวรรณทรงจำปีเนี่ยเขามีทั้งหมดกี่แบบเหรอคะ
อ๋อพูดถึงไซส์ขนาดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีไซส์จิ๋วไซส์เล็กไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์ใหญ่พิเศษ
ที่เอามาโชว์ให้ดูเนี่ยเขาเรียกว่าไซส์อะไรเหรอคะ
ไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์ใหญ่พิเศษ
ใหญ่พิเศษนี่มันกี่เซนนะคะ
ใหญ่พิเศษเนี่ยอยู่ที่5เซนนะแต่ปกติแล้วเนี่ยทางวัดเขาจะทำประมาณ4เซน
อ๋อจำปี4เซนที่เป็นไซส์มาตรฐานใช่ไหมคะ
ไปแล้ว
แล้วไอ้4เซนกับไอ้5เซนที่ว่าใหญ่พิเศษเนี่ยมันต่างกันยังไงอะเฮีย
ก็ไซส์5เซนเนี่ยนะเห็นไหมตรงติ่งหูเนี่ยเขาจะเลี่ยมแบบโชว์หูแต่ถ้าเป็น4เซนเนี่ยเขาจะเลี่ยมแบบปิดทับหูไปเลย
อ๋ออย่างนี้กรอบมันก็ต้องใช้น้ำหนักเยอะกว่าหรือเปล่า
ด้วยขนาดเหรียญที่ใหญ่กว่าก็ต้องใช้น้ำหนักทองที่มากกว่าอยู่แล้ว
อย่างนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่คะสำหรับเหรียญที่มันโชว์หูแบบนี้
ประมาณ 7,000 7,500 สำหรับเหรียญโชว์หูเหรียญขนาด4เซนก็อยู่ที่ประมาณ 6,000 ถึง 6,500
น้ำหนักทองมันต่างกันเยอะแค่ไหนคะ
อ่ะอย่างจำปี4เซนเนี่ยน้ำหนักทองที่2กรัมกลางๆส่วนถ้าไซส์ใหญ่ที่โชว์หูเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2กรัมปลายๆถึง3กรัมต้นๆเลย
โอ้น้ำหนักก็เยอะอยู่นะคะเนี่ยพวกนี้มันแตกต่างจากกรอบสนามยังไงเหรอคะ
1เลยนะเรื่องเปอร์เซ็นต์ทอง2ก็เรื่องน้ำหนักทอง3ก็เรื่องราคาแล้วก็การใช้งานนี่แหละที่สำคัญเนี่ยร้านของเฮียอัดอะคริลิกอย่างหนาให้เลยเลี่ยมกันน้ำรับประกันแผ่นหลังหลุดนาน6เดือนถ้าเกิดมีปัญหาหลุดก็มาซ่อมได้ฟรี
แต่ว่าหนูอยู่ไกลอะค่ะสามารถส่งมาทำได้ไหมคะ
ส่งได้สิมีบริการจัดส่งให้ฟรี
ที่โชว์อยู่นี้มีพร้อมเช่าด้วยหรือเปล่าคะ
อันนี้แหละองค์นี้แหละปล่อยเช่าอยู่นะที่หน้าร้านเหรียญท้าวเวสสุวรรณเนื้อทองแดงรุ่น9อารามวัดจุฬามณีเลขมงคลทั้งนั้น29485ที่สำคัญมีใบรับประกันให้ด้วยนะ
องค์นี้ล่ะคะ
องค์นี้ลูกค้าเขาส่งมาเลี่ยมนะ
แหมว่าจะเช่าทั้งสององค์ซะหน่อยงั้นเดี๋ยวหนูทัก inbox ไปเลยนะคะ